สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก่งมือสองนะครับวันนี้วันที่ 26 ตุลาคมนะครับกับเวลาตอนนี้ก็5โมงกว่าๆนะครับ5โมงเย็นนะฮะผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ มิตซูบิชิแลนเซอร์ซีเดียนะครับตัวนี้ได้เป็นปี 2002 นะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับผมตอนนี้มาพร้อมเอกสารครบโอนนะครับผมรถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับโอเคครับลูกค้าครับถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านนะครับเข้ามารับชม การรีวิวถ่ายคลิปเจ้าตัวนี้นะครับ ทั้งด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะฮะ มากันเลยครับลูกค้า สภาพบอกได้เลยนะครับว่าได้เป็นสภาพเดิมๆนะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ผมติดเครื่องยนต์ด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าอุ่นเครื่องให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ <coughs> ขออภัยครับ ผมได้ทำการล้างอัดฉีดนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับล้างห้องเครื่องให้ด้วยแล้วก็ ยิ่งภายในเนี่ยผมอบ เรียกว่าฟอกใหม่ทั้งคันเลยนะฮะทั้งเพดานนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะได้เห็นถึงความสวยงามถึงความสะอาดนะฮะภายในผม ฟอกเบาะฟอกพรมนะครับ แล้วก็อบโอโซนให้ใหม่ด้วยนะครับผมตอนนี้โอ้โหรถสวยมากๆนะครับสภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับลูกค้าเราไล่มาดูเรื่องของสีนะฮะ เรื่องของสี ก็ <coughs> ขอไปครับเรื่องของสีก็จะได้ เป็นสีเดิมนะฮะสีเดิมบางจากโรงงานนะครับ ร่องรอยมีบ้างตามอายุการใช้งานนะฮะลูกค้า ย้ำเลยว่าได้สภาพเดิมๆนะฮะรถคันนี้นะครับผมและที่สำคัญเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะเป็นรุ่นที่คนนิยมเยอะนะฮะเอามาเท่าไหร่ก็ กระแสเรียกร้องจากลูกค้าเนี่ย ตอบรับได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะลูกค้า นะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าชมยางนะฮะยางนี้ได้เป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับสภาพดีเลยนะฮะดอกเต็มๆเลยนะฮะ ยางใหม่เลยนะฮะ มาพร้อมกับล้อแม็กซ์สวยๆนะครับผม เนี่ยครับเรื่องของสีลูกค้าสบายใจได้นะฮะ สีไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ มีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็จะมี ตำหนิ นิดหน่อยนะครับด้านหน้านะฮะลูกค้า อันนี้ถ่ายให้ลูกค้าเห็นนะครับเอาคนที่รับได้นะฮะ เน้นถึงความเดิมนะฮะลูกค้านะครับ ร่องรอยก็จะมีประมาณนี้นะครับลูกค้านะเป็นด้านของกันชนหน้านะฮะ มีตำหนิบ้างรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะนะครับ สวยเลยนะครับ เครื่องดีมากนะครับ <coughs> ก็ขออภัยครับลูกค้า ตอนนี้อาการผมก็เกือบเต็มร้อยแล้วนะฮะต้องเวลามีไอบ้าง มีอะไรบ้างต้อง ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะฮะผมพยายามที่จะไม่ไอนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันครับ นี่ฮะลูกค้าสวยเลยนะครับตอนนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับวิ่งทางไกลขับได้เป็นร้อยนะครับร้อยกว่าๆไม่มีสั่นนะฮะ โอเคมาลำดับต่อไปเดี๋ยวเปิดหัวเปิดท้ายรอนะฮะ เพื่อที่เราจะได้รับชม ทุก ด้านของรถนะฮะ นี่ฮะ ดูฝั่งคนขับกันก่อนเลยนะฮะไหนๆก็เปิดแล้วนะฮะลูกค้าตอนนี้ข้างในนี่ขาวจั๊วะเลยนะฮะ นี่ฮะ เป็น ได้เป็นระบบ เขาเรียกว่า airbag airbag นี่ก็คือ ถุงลมนิรภัยนะฮะนี่ฮะ ถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะฮะ มาดูข้างในกันต่อครับ ภายในก็จะสวยประมาณนี้นะครับเครื่องเสียงก็ใช้งานได้นะครับผมก็เปิดฟังอยู่นะฮะ มีลายไม้คาดให้ด้วยนะครับนี่ครับผม สวยงามนะครับลูกค้าแล้วก็ไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 296,300 290,635 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เป็นไมล์แต่ให้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับสำหรับโบ้รถเก๋งมือสองแล้วไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะครับลูกค้า นี่ครับบอกได้เลยว่าเครื่องดีมากนะตัวนี้นะ กระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบด้วยนะครับขึ้นลงครบทั้ง4บานเลยนะฮะสามารถที่จะควบคุมได้ที่สวิตช์ฝั่งคนขับได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะฮะนี่ฮะลูกค้าดูกระจกบานหน้าฝั่งซ้ายนะฮะ แล้วก็บานหลังนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ผมควบคุมอยู่ที่ฝั่งคนขับนะครับ นี่ฮะอำนวยความสะดวกสบายนะฮะ ขึ้นลงครบทั้ง4บานนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ปรับ กระจกมองข้างได้ด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ ความสะดวกสบายถือว่าโอเคเลยนะฮะคันนี้ฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็คือปรับกระจกซ้ายขวาสูงต่ำนะครับนี่ครับพวงมาลัย power นะครับเบาสบายนะครับผู้หญิงขับดีผู้ชายขับได้นะครับผม และที่สำคัญนะลูกค้านะ ตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วยิ่งเจอเกียร์ธรรมดาเข้าไปด้วยนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับผมคูณ2เลยนะฮะ แน่นอนนะฮะเรื่องของเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้อัตราการสิ้นเปลืองระหว่างออโต้กับธรรมดานี่ต่างกันแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ก็จะ safe กว่านะครับผม แล้วก็ปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีนะฮะลูกค้าปัญหาเรื่องของเกียร์ธรรมดาปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีนะครับผม นะครับภายในสวยนะครับขาวจั๊วะนะครับฟอกให้ใหม่หมดเลยนะครับ โอเค ประตูเนี่ยเราปิดเบาๆก็เข้าไปแล้วนะครับ มาชมบรรยากาศภายในห้องเก็บของด้านหลังกันต่อครับตรงล้ออะไหล่นะครับผม นี่ครับ ฝากระโปรงด้านหลังเดิมแท้จากโรงงานนะครับ นะครับให้ลูกค้าได้ดูถึงความเดิมๆนะฮะ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าลูกค้าหลายท่านนะครับสามารถ เป็นเจ้าของก็ได้อย่างแน่นอนนะครับราคาเบาๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งราคาไว้ตอนท้ายคลิปนะครับผม <coughs> ขออภัยครับมาชมตรงล้ออะไหล่กันต่อครับมียางไหลให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งซ้ายกันต่อครับ นี่ครับผม สวยงามนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม ฝากถึงลูกค้าท่านอื่น ถึงคนต่อไปด้วยนะครับ ถ้าอยากจะได้ รถเก๋งนะคะราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นสภาพ ที่พร้อมใช้งานนะครับผม แน่นอนนะฮะลูกค้าสำหรับโบ้รถเก๋งมือสองแล้วเรื่องของ สภาพรถต้องพร้อมใช้งานเท่านั้นนะครับถึงจะมีการจัดจำหน่ายสู่มือลูกค้านะครับผม ฝากไว้ด้วยนะฮะท่านใดที่ต้องการรถนะครับรถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับผม ฝากช่องของโบ้รถเก๋งมือสองไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ก็ได้นะครับคันนี้อาจจะยังไม่ถูกใจนะครับผมคันต่อไปไม่แน่นะครับผม เพื่อญาติพี่น้องของลูกค้าหรือว่าตัวของท่านเองนะฮะ <coughs> อยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานนะฮะกดติดตามผมไว้นะครับผมเวลาที่ผมมี รถคันใหม่ที่ลงคลิปมันก็จะได้เด้งแจ้งเตือนให้กับลูกค้าได้รับทราบนะฮะ นี่ฮะ ชมด้านในกันต่อนะฮะ คันนี้นะครับลูกค้า ผมขออนุญาต มอบความคุ้มค่า คุ้มราคานะครับผมมอบความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเอาเป็นระยะทางไม่เกิน200กิโลเมตรนะครับผมสามารถจัดส่งให้ลูกค้าฟรีนะครับผมได้ถึงหน้าบ้านนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาให้เหนื่อยไม่ต้องมาให้เสียเวลานะฮะแต่ถ้าหาก ลูกค้าอยากจะได้ราคาต่ำกว่าที่ผมลงขายนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญให้ลูกค้าได้มารับเองนะครับผม อยู่ที่นี่เลย ร้าน VIP Car Care นะฮะอยู่ในปั๊ม PO Oil นะครับข้างศาลเยาวชนนะฮะตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ และผมก็จะลดราคาให้นะครับผม เรื่องของราคาไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะฮะ ลูกค้าดูครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงาน นะฮะ ปึ๊บไล่ลงมาเลยฮะเครื่องดีมากนะครับลูกค้าเครื่องยนต์เดินเรียบมากนะฮะ เครื่องดีแบตเตอรี่ดีนะฮะ ตื่นเช้ามาสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมไม่มีงอแงนะฮะ โอ้ สวยๆเลยนะครับผม โอเค ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะฮะ เรียบร้อยโอ้โหสวยงามมากๆผม โอเคครับลูกค้าครับ วันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับผม มิตซูบิชิแลนเซอร์ซีเดียนะครับปี 2002 นะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับผมฝั่งคนขับนะฮะ แล้วก็ได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับผม เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษี 2566 นะครับ โอเคครับลูกค้ามาถึงวินาทีที่ ทุกท่านรอคอยนะครับผมเรื่องของราคานะครับเจ้าตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ 69,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหคุ้มแน่นอนนะครับผมลูกค้าคุ้มแน่นอนนะฮะกับรถสภาพแบบนี้นะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่เกิน200กิโลเมตรผมจัดส่งให้ฟรีได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมอยากจะได้ราคาต่ำกว่า 69,000 บาทผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญให้ลูกค้ามารับเองได้นะฮะ ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้นะครับ ผมโบ้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ